ขยับมาใส่ป้ายเลยตรงป้ายเราเลย โอเค ระวังรถชนกันระวังรถชนกัน โอเค อ้อมไปฝั่งนู้นก็ได้รู้แล้วว่าตัวเองอยู่ แอล อี ดี หรือหัวฉีดธรรมดาตั้งเข้าไป กรรมการถือข้าวแล้วแล้วกรรมการจับประเมิน โอเค แอล อี ดี อยู่แถวแรกเลย แอล อี ดี ส่วนหัวฉีดธรรมดา เลื่อนขึ้นไปแถวที่สองอ่าสองรายการแรกนะครับใครที่อยู่ในเกณฑ์นี้เข้ามาวันนี้จัดให้กับพวกเราจัดให้กับพวกเรา อ่าจัดไว้ อ่าร้อยสิบไอหัวฉีดถอยถอยให้อาจารย์หน่อย ถอยให้อาจารย์ไปหา แอล อี ดี นิดเดียวให้ให้ตรงกับป้ายกลางรถให้ตรงกับป้าย กลางรถให้ตรงกับป้ายของเราโอเคเห็นแล้ว เห็นเห็นป้ายนะเห็นป้ายอาจารย์นะ โอเค โอเคเห็นแล้วเข้ามา ให้หน้าเสมอกันเวลาถ่ายภาพจะได้สวยเวลาถ่ายภาพจะได้สวยอ่าคันนี้ขยับช่วยกัน อันนี้เดินหน้ามานิดหนึ่งได้นิดหนึ่งได้โอเค อ่าพิตตี้พิตอาเสรีขอเพลงเปิดตัวสาวพิตตี้ ยังไม่ต้องออกมานะพิตตี้แต่งตัวเสร็จแล้วอ่า กิจกรรมประกวดรถนี้จะใช้เวลาอยู่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงที่จัดให้กับพวกเรานี้นะอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อผ่อนคลาย สำหรับสายอาชีพของเรา เราไม่ไปรบกวนชาวบ้านนะครับอย่าไปสร้างความเดือดร้อนบนท้องถนน นะครับเน้นที่ความสวยงามเสียงดังพอเหมาะนะพอให้มีแหงพอแล้ว นะ หากพวกเราเรื่องความปลอดภัย นะครับ คันไหนมีโชว์บล็อกโชว์อะไรก็เปิดบอกไว้เลยนะครับคันไหนที่จะโชว์บล็อกคันไหนที่ไม่โชว์ไม่ต้องเปิด นะไม่ต้องเปิด เสร็จแล้วมีป้ายมีอะไรเอารอด้านนอกเลยครับรอด้านนอกเลย จัดเสร็จแล้วรอด้านนอกเลย แยกให้ออกนะ แอล อี ดี กับหัวฉีดธรรมดาแยกให้ออก แอล อี ดี กับหัวฉีดสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ฮิตแล้วก็ที่พวกเราใช้เยอะที่สุดนะครับอ่าเป็นอีกหนึ่งที่ นะครับให้กับพวกเรา อ่า อ่ารุ่นต่อไปรุ่นที่สาม รุ่นที่สามดูตามไปร้อยยี่สิบห้าคาบูร้อยยี่สิบห้าคาบูและร้อยยี่สิบห้าหัวฉีดครับ ร้อยยี่สิบห้าคาบูและร้อยยี่สิบห้าหัวฉีดมีไหมมีแล้วเชิญเลย คาบูนี่ไม่ว่าจะเป็นหัวเถิกบังลม นะครับไฟเลี้ยวหัวเถิกบังลมไฟเลี้ยว ระบบคาบูหัวฉีดมาหัวฉีดมีมาแล้วครับร้อยยี่สิบห้าหัวฉีดและร้อยยี่สิบห้าคาบู ให้ถูกป้ายอันนี้ หัวฉีดหัวฉีดหัวฉีดฝั่งนี้หัวฉีดตัวนี้อ่า เดี๋ยวอาจารย์จะหันป้ายไปหาพวกเราให้ป้ายนี้อยู่กึ่งกลางระหว่างรถพวกเรา อ่า โอเคเริ่มต้นรถคันแรกขยับเข้ามา โอเค ตั้งไว้เลยคู่แข่งน้อยเราก็มีสิทธิ์คู่แข่งเยอะเราก็มีสิทธิ์ถ้าเราสวยพอ นะจากทางร้าน นะครับปิยะนะแอนด์เซอร์วิสนะครับมาแล้วมา จัดบูธใครสนใจที่จะนะออกรถใหม่ดาวรถใหม่นะดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ยังไงก็มี นะติดต่อที่ร้านปิยะที่เข้าร่วมเราไปร่วมร้อยยี่สิบห้าหัวฉีดตรงนี้หัวฉีด อ่าผู้เดียวถ้ามีคนเดียวเราก็ได้เลยนะครับ รับโล่ไปเลย มันต้องมีร้อยยี่สิบห้าต้องมีมาอีกอยู่โอเค ไม่มีมีคนเดียวมีคันเดียวเราก็ได้ไปเลยนะครับ รอลุ้นว่าใครจะได้มอบถ้วย ให้มีช่องทางพิตตี้เดินผ่าน ให้มีช่องว่างตอนนี้พิตตี้เดินไม่ได้นะแต่สาวพิตตี้เขา หุ่นทิ้งอยู่ขยับไปอีกอ่าขยับไปอีก เอาได้เอาตอนนี้เดี๋ยวจัดดู เอารุ่นที่ห้ารุ่นที่ห้า สองพีสูบนอนสองพีสูบนอนนะครับสองพีสูบนอนมาสองพีสูบนอนกับสูบตั้งอยู่ใกล้กันมา สองพีสูบนอนสูบตั้งครับ สองพีสูบนอนสูบตั้งมาเลย เกน่าโนวา ถือเป็นสูบตั้งนะครับ ถ้ายกขึ้นนิดหนึ่งก็สูบตั้ง อะไร รู้ว่าตัวเองอยู่สูบนอนก็เข้าไปช่องของสูบนอน สูบนอนสูบตั้งไป ตอนนี้จะหันป้ายไว้ให้กรรมการดูนะครับ อาจารย์เชื่อว่าทั่วประเทศไม่มีที่ไรไหนจัดนะครับ มีแต่วิไลเราเนี่ยจัด จัดให้กับพวกเรา สูบสูบนอนมีไหมสูบนอนไม่มีเหรอมาแล้วสูบนอน คลาสสิกตัวนี้ไปอยู่ในคลาสสิกคลาสสิกตัวนี้จะอยู่ในคลาสสิก ตัวคลาสสิกเดี๋ยวอาจารย์ยังไม่เรียกแล้วเข้ามาแล้วรอเลย เข้ามาแล้วรอเลย สูบตั้งมาเลย สองคันนั้นเข้าไปในกลุ่มของคลาสสิก อ่าคลาสสิกได้แล้วรอเข้ามาแล้วไม่เป็นไร ขยับขยับให้ดูป้ายดูป้ายสองพีสูบตั้งดูป้ายดูป้ายกันขยับถอยหลังมาให้รถเราอยู่กึ่งกลางป้ายขยับมาคันนี้ L L ถอยหลังเป็นตัวอย่าง อันนี้รอสักครู่จะเป็น คลาสสิก ของเราจะอยู่ในกลุ่มของคลาสสิก นะครับ คลาสสิกเดี๋ยวจัดให้เลย สองพีสูบตั้งสูบนอนสูบนอนไม่มีเดี๋ยวจัดต่ออ่ะคลาสสิกมา จี ที โอ กับอะไร ฮอนด้าไว มา ตั้งคู่ตั้งเดี่ยวได้หมดเลยนะครับอ่าจัดเรียงไว้ในระดับ เดี๋ยวสองที สองทีสูบ สองทีสูบตั้ง จากรถไม่ได้เลยสองทีสูบตั้ง สองทีสูบตั้งเริ่มตั้งแต่คันที่สามเพน่าจัดให้ใหม่หน่อย จัดให้หน่อยมันดูไม่สวยแล้วถ่ายไม่สวยเราเนี่ยนะช่วยจัดเขียนมาให้มันตรงกันสองเป็นต้นแบบแล้ว ดูตัวนี้โอเค เดี๋ยวมันจะรับ อ้าวได้ สายพาน สายพานครับสายพาน สายพานมา สูบร้อนไม่มีอาการกระตักนะครับสายพานมาเลย สายพานโอทูนฮอนด้ายามาฮ่า ซูซูกิได้หมดเลยนะครับ สายพานนะครับ พี ซี เอส นะครับ Honda N-Max ได้หมดสามร้อย สองร้อย มาเลยนะ สายพานนี่สายพานนี่ถอยหลังไปอีกสายพานถอยหลังไปอีกถอยหลังมานี่นี่ตรงป้ายกันดูป้ายดูป้ายนะ ดูป้ายนะครับดูป้ายถอยหลังเข้ามา ในกลุ่มของคลาสสิก วันนี้จัดกิจกรรมให้กับพวกเรา หามีส่วนร่วมโดยเฉพาะสายช่างพวกเรา สูบตั้ง อ้าวฮอนด้าเวฟร้อยเวฟร้อยเวฟร้อยเวฟ ร้อยคาบูครับเวฟร้อย มีไหมเรียบร้อยมาเลยครับเวฟร้อยคาบู เรียบร้อยแถวสุดท้ายดีมซุปเปอร์ครับดีมซุปเปอร์ครับมา ดีมซุปเปอร์ครับ ดีมซุปเปอร์ครับมีไหมครับดีมซุปเปอร์ครับ ดีมซุปเปอร์ครับดีมซุปเปอร์ครับรออยู่ มาเลยครับดีมซุปเปอร์ครับมามีเยอะอยู่ดีมซุปเปอร์ครับเรามีเยอะ มีเยอะ บางคนมาสไตล์แบบประหยัดน้ำมันสไตล์รถแต่งมาเลย ดีมซุปเปอร์ครับ ดีมซุปเปอร์ครับเนี่ยตัวนี้ครับดีมซุปเปอร์ครับ